แม่กิ่งให้ดูนะคะ เช้ามา จะนอนตากลมใส ปิ้งมองแม่อย่างนี้ทุกวันค่ะ ดูสายตาเขา ถ้าพูดได้ก็คงจะบอกว่าแม่แม่แม่ แม่ตื่นครับ ตื่นก่อนแม่ทุกวันน่ะลูก ฮะ บุญมีตื่นก่อนแม่ทุกวันครับ เออ แล้วทำไมบุญมีไม่เรียกแม่เหมือนน้องๆอ่ะลูกน้องๆเขาก็เรียกแม่นะ มีเรียกแม่สิลูก เช้ามาเนี่ยตาก็จะใสนะคะ ตาใสกลมบ๊อก โอ้ กระพริบตาให้แม่ลูก รู้เรื่อง ใช่ไหม บุญมีกระพริบตาบุญมีรักแม่เหรอลูก บุญมีรักแม่ครับบุญมีมีแต่แม่ครับ เนี่ยค่ะ ก็ ตอนนี้ก็คือแม่กิ่งกับแม่เกียงได้คุยกันแล้วนะคะ ก็เท่ากับว่าบุญมีเนี่ยก็น่าจะอยู่กับแม่กิ่งไปตลอดค่ะเพราะว่า เพราะว่าเนาะอย่างตอนนี้แม่เกียงเขาก็มีวิเศษ แล้วอีกอย่างถ้าบุญมีไปอีกคนมันก็จะหนักแม่เกียงจนเกินไป แล้วแล้วก็อีกอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ก็คือบุญมีน้องก็ต้องหาหมออยู่เรื่อยๆค่ะ และอยู่กับแม่กิ่งก็จะหาหมอได้ ได้สะดวกกว่า ก็เลยคุยกันนะตอนนี้ก็คือว่า บุญมีเป็นลูกแม่กิ่งค่ะตอนนี้ ใช่ไหมลูก หนูจะอยู่กับแม่แล้วใช่ไหม หนูไม่ไปไหนแล้วครับ หนูจะอยู่เป็นลูกแม่กิ่งครับ ไหนไหนอยู่เป็นลูกแม่กระพริบตาหน่อยเร็ว เร็ว กระพริบตานะลูกนะ เอาไหม อยู่กับอยู่กับแม่ไหม ฮะหรือหรือจะไปเป็นเด็กขอนแก่น ไม่ไปหรอกค่ะเพราะว่า มันไกลหมอเนาะ แล้วเขาก็ต้องหาหมออยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็แม่กิ่งเองก็ได้เลี้ยงเขาดูแลเขา ก็เริ่มหลงรักแล้วค่ะเริ่มหลงรักแล้วถึงแม้จะเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ดูแลกันไปมันก็เริ่มมีความผูกพันกันไปเรื่อยๆค่ะ เลี้ยงกันก็ผูกพันกัน เนี่ยสายตากลมบ๊อกคอยมองแม่เนี่ย ฮะ นอนด้วยกันทุกวัน ไม่เคยมีใครต้องได้นอนกับแม่นะลูก ไม่เคยมีใครต้องได้นอนกับแม่แล้วก็อยู่กับแม่ตลอดเวลาอย่างนี้ มีบุญมีเนี่ยค่ะ ไปไหนก็ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันนอนด้วยกัน มันก็เลยเกิดความผูกพันเนาะ พอเกิดความผูกพันแล้วเราก็ สงสารเขาค่ะ อ๋อ หนูอยู่กับแม่ใช่ไหม อยากอยู่กับแม่ครับ ผมอยากเป็นลูกแม่ครับ ก็จะดูแลกันต่อไปค่ะดูแลกันต่อไปเนาะ เนี่ยสายตาอย่างเงี้ยจะทิ้งไปได้ยังไง ฮะ อ๋อ ปิมปิมแต่นี้รู้จัก รู้จักทำตาปิมปิมให้นะคะ น้องก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ดูดูดีขึ้นเรื่อยๆอาหารก็กินได้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ท่อปัสสาวะของน้องก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าไม่ได้ฉี่เป็นสีแดงแล้วเนาะ อันนี้ให้ดูภาพที่เราออกกำลังกายกันนะคะ เราออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ เขาก็จะมี มีกระมีกระถีบขาค่ะ มีถีบขาหน้าขาหลัง สะบัดสะบัดแรงๆแล้วก็เนี่ยค่ะแล้วก็แม่กิ่งให้เขานอนราบ นอนราบก็จะผงกหัวขึ้น แล้วก็จะมีเสียงคำรามใช่ไหมลูก ฮะ มีเสียงคำรามใช่ไหม เนี่ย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  เนี่ย เนี่ย ออกกำลังกายสิลูก ตื่นเช้ามาตื่นเช้ามาแล้วก็กินน้ำกินน้ำกันเสร็จหนูก็ออกกำลังกาย โชคดีนะคะที่ว่าบุญมีเขาอื้อเขาอื้อได้ง่ายแค่เราขยับแขนขยับขาเขานิดหน่อยเขาก็จะอื้อแล้วค่ะ อื้อวันละสองรอบ สองสามรอบ ขอให้เราได้ขยับแข้งขยับขาให้เขาค่ะ เนี่ย เนี่ยแม่ขยับแขนให้แค่เนี้ย เออบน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  บนหนูก็ขยับเองสิลูกเนี่ยทำอย่างเมื่อกี้เนี่ย ทำอย่างเมื่อกี้เนี่ยลูก สะบัดอย่างเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้สะบัดไปสองครั้งนะคะ สะบัดอีกลูกเดี๋ยวสะบัดโชว์โชว์ว่าพ่อแม่ เอฟ ซี ซิ เร็วเร็วเร็ว เร็วทำทำสะบัดเลยลูก เพราะว่าตอนที่แม่กิ่งทำแล้วเขาสะบัดแม่กิ่งก็ถ่ายไม่ทันเนาะ เนี่ย เดี๋ยวหน่อยทำโชว์หน่อยเร็วลูกเร็วพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี จะได้เห็นจะได้ดีใจชื่นใจเร็ว นะ นะจะได้ชื่นใจที่เห็นบุญมีแข็งแรงไงลูก สะบัดได้ขยับได้ เสียงก็ดังขึ้นใช่ไหม ตากลมใสเป้วเลยนะคะ เร็วๆสะบัดโชว์หน่อยครับ เร็วๆพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อยากเห็นลูก อยากเห็นบุญมีสะบัด สะบัดแขนสะบัดขา เนี่ยเนี่ย นะคะก็จะค่อยๆเริ่มยกอย่างนี้นะคะ เขาก็จะค่อยๆเริ่มยกของเขาแบบนี้ แต่ที่ว่าที่แม่กิ่งบอกว่าเขาสะบัดเนี่ยก็คือเขาจะถีบทั้งตัวเลยนะคะ ขาหลังก็คือจะถีบออกสูงเลย ค่อยๆยกมือค่อยๆยกมือ ยกมือยกหัว หนูต้องช่วยตัวเองด้วยนะลูกฮะ บุญมีต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับรู้ไหมครับจะให้แต่แม่ช่วยให้ไม่ได้นะ รู้ไหม จะได้เดินได้เหมือนน้องๆเขาอะลูก นี่ค่ะ บางทีก็เอานั่งนะคะบางทีก็ให้นั่ง แต่ถ้าเขานอนอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาจะแบบ เขาจะทำอะไรได้มากขึ้นค่ะ เห็นสายตาไหมคะ เห็นสายตาเขาแล้วเนาะ ก็ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นเยอะ และเนื้อตัวของเขาเท่าที่แม่กิ่งดูตอนนี้ก็คือดูดูอ้วนขึ้นนะคะ ดูอ้วนขึ้นเริ่มมีเห็นเนื้อเห็นหนังบ้างละ งั้นเช้านี้บุญมีรายงานตัวแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นห่วงบุญมีครับ ท่านใดที่เที่ยวสงกรานต์เสร็จแล้วเดินทางกลับ เอ่อกรุงเทพหรือเดินทางกลับไปอีกจังหวัดอื่นก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ก็ช่วงนี้เดี๋ยวจะเข้าหมวดที่จะต้องกลับเข้ามาทำงานกันแล้วเนาะ อ่ะยกยกเร็วๆยกแขนเร็วแม่กิ่งแล้วก็ลูกๆตระกูลทองก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยค่ะ ส่วนสงสงกรานต์แม่กิ่งก็ได้แต่ดูในทีวีเอาค่ะ ว่าเขาเล่นกันสนุกสนานแค่ไหนเนาะ